ใส่ไมค์คุยกับพี่ได้นะ ใส่ไมค์กับพี่ได้พี่ผู้ชาย นะน้องเจน แหมสวัสดีจ้ะ คุยกับพี่เถอะเอาชิบหายไปเลยไม่คุยอุ้ยหนีไปเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับ หัดตั้งไอวอหัดตั้งไอวอหัดตั้งไอวอ นี่ตั้งไอวอไปแล้วครับท่านผู้ชม เพื่อนยิงกันเราก็มาหัดตั้งไอวออย่างโหด แน่นอน แน่นอนที่สุด เสียงอะไรวะ เฮ้ยให้เพื่อนเห็นเพื่อนจะต้องไม่รู้ว่าเราทำอย่างนี้ เพื่อนจะได้คิดว่าเราเก่งไง รีบจัดเลยรีบจัดนะเพื่อนโหฆ่าได้ต้องห้าตัวแล้วเห็นไหม
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เรายิงนี่ไม่ใช่บอทเลยไม่มีไม่มีไง เอ เค เอ เค โดนไปตายห่าม่องมีอีกไหมมีอีกไหมพี่ก็ยิงได้เฮ้ยอุ้ย เลือดลดท่านผู้ชม เลือดลดครับเพื่อนอาจจะคิดว่าผมยิงกับใครอยู่ตั้งสถานการณ์เลยครับ พันแผลพันแผลเพื่อนอาจจะคิดว่าแบบโดนยิงมาหรือต่อสู้มาไงครับ <laughs> อุ้ย อุ้ยนี่ไงนี่ไงต่อสู้จริงเพื่อนต่อสู้เห็นไหมแป๊บเดียวละลายบอกแล้วพี่เนี่ยเฮ้ยดูยอดยิงสิตีว่าสี่สิบและทีมเราอีกสี่ก็เป็นสี่สิบสี่โอ้โหนี่มันหมดลำเลยนี่หว่าเสร็จเรา สู้อย่างมีสไตล์แหมและให้เราเป็นคนนำโดดด้วยอืมเดี๋ยวพี่ใจร้อนพี่ลงเลยครับพอเต็มหลอดแล้วพี่กดลงเลย สไตล์ของพี่ก็คือเกาะเพื่อนให้เพื่อนแบกพี่คือตัวถ่วง คิดว่าเป็นตัวแถม ตามมาลูก ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเราอยู่ในเกม Free Fire ลงตรงนี้เลยครับง่ายนิดเดียว เราเป็นผู้นำโดดนำโดด ได้ปืนแล้วนี่พูดเหมือนตัวละคร อะชึบปึ๊บปึ๊บดูการหันด้วยครับดูการหัน หันนี่เรียกว่าตัวเองยังเวียนหัวเลย หยอกหยอกมีใครจะใส่ไมค์คุยกับพี่ไหมจ๊ะ แหม ไม่ต้องเขินแล้วลูกคุยกับพี่ได้ เพราะพี่ยังเปิดไมค์ไม่เป็นเลย แป๊ว เฮ้ยข้างหลังมีการยิงตรงไหนตรงไหนไง เอ เค เอ เค โดนไปตายห่าม่องมีอีกไหมมีอีกไหมพี่ก็ยิงได้เฮ้ย บอกแล้ว พี่เมาพี่เมา มือขวานี่ยังถนัดเลยแต่มือซ้ายแม่งยังไม่คล่องเลยครับท่านผู้ชม มือซ้ายแม่ง มันไม่รู้ว่ามือมันมันแก่แล้วหรือยังไง มันไม่คล่องเลยครับหมุนเหมือนเอ้ยโดนสิอย่างงี้โดนไป
Double kill.
ทำไมทำมาแม่งเล่นบนมือถือจะคล่องจะง่ายกว่าครับหยอกหยอก เอาละครับได้มาแล้วครับสองตัว คุยต่อครับคุยต่อครับไอ้มือซ้ายสิครับปุ่มมันเยอะครับบางทีตอนลนเนี่ยแม่งผมหมอบผมนอนผมเรียกของปาระเบิดวุ่นวายไปหมดครับมือซ้ายเนี่ย แม่งเอ้ยคีย์บอร์ดนี่นะ ปะครับบ่นมากเกินไปแล้วครับหาคนดีกว่าครับยิงแม่งให้ขี้แตก เอาแล้วครับเพื่อนดูเหมือนมีสองชุด หมายความว่าชุดคนนี้ครับชื่อเจนแล้วก็ชุดทางนู้นจะไปทางไหนดีเนาะ เฮ้ยเฮ้ยคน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  เคาะเคาะไปเคาะไปเคาะไปเฮ้ยล่วงไป เอ เค เอ เค ครับ เราจะไปอยู่กับเบอร์สี่ หรือว่าเราจะตามไปกับเบอร์สองเบอร์สามเฮ้ยแต่เบอร์สี่ถ้าไปคนเดียวจะแย่นะครับท่านผู้ชม เนอะ และอีกอย่างนึงครับเหมือนเขาใส่ไมค์
Triple kill.
เพื่อเราจะคุยกับเขาจีบกับเขาหยอกหยอกนะแหมพี่ก็หยอกเล่นไปเลย เอ้ยของเยอะ ท่านผู้ชมคูณแปดคูณเก้าดูสิ อันนั้นมันคือชื่อยิงเลขยิงของเพื่อนหรือเปล่าหูยิงกันเก้าตัวแล้วเหรอเนี่ย เราว่าสามตัวแล้วก็แจ่มแล้ว โอ้ยสิบแล้วโอ้ย เพื่อนทำไมแกยิงโหดอย่างนี้ ยิงกันแล้วครับต้องไปแล้วครับ นี่กลางเกมครับยิงกันไปแบบคนละสิบเอ็ดตัวคนละห้าตัวหมดทีม พี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วลูกได้ไหมครับท่านผู้ชม เราไม่ทิ้งเพื่อน
Quadra kill.
เพราะถ้าเราทิ้งเพื่อนเราขี้แตก โอเคครับนี่คือสัปดาห์ที่หกนะครับกำลังจะจบสัปดาห์ที่หกผมกำลังจะขึ้นสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับคงต้องเก่งขึ้นแน่นอน แน่นอนที่สุด เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าให้เพื่อนเห็นเพื่อนจะต้องไม่รู้ว่าเราทำอย่างนี้ เพื่อนจะได้คิดว่าเราเก่งไง รีบจัดเลยรีบจัดนะเพื่อนโหฆ่าได้ต้องห้าตัวแล้ว เพื่อนฆ่าไม่ใช่ตัวถ่วงบอกแล้ว
Dominating.
หวัดดีเจน เห็นไหม
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เรายิงนี่ไม่ใช่บอทเลยไม่มีไม่มี เฮ้ยอะไรกันเว้ยตกใจหมดนะยืนเป็นบอยแบนด์เลยนี่ยืนบอยแบนด์ หลัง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 เอ้ยนี่ไง ไม่ทันเพื่อนน่ะเพื่อนแม่งไวว่ะ เฮ้ยทางนู้นยิงอีกแล้วครับท่านผู้ชม ทางนั้นยิง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสับปืนผิด สับผิดสับถูกไปหมดแต่พี่ก็ยิงทัน สุดยอด เบื่อจริงเลย เฮ้ยตี้เรานี่ยิงไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าตัวแล้วมั้งเนี่ยท่านผู้ชม แม่งลั่นไกลไม่ทันเพื่อนจริงๆครับเพื่อนแม่งสังหารแหลกเลยอะโอเคครับตอนนี้ผมได้มาหกครับแล้วก็เหลือสิบสามคนในสนามนะครับหักเราไปสี่เหลือเก้าโอ้ยใกล้แล้วครับใกล้แชมป์ แหมแมตช์นี้แววดี แพ้สักสามแมตช์ชนะแมตช์หนึ่งก็น่ารักนะ แต่ถ้าแพ้เกินสี่แมตช์ติดเดี๋ยวโทรหา จี เอ็ม เลย จี เอ็ม ขอบอทไปด้วยนะ จี เอ็ม ใส่ไมค์คุยกับพี่ได้นะ ใส่ไมค์กับพี่ได้พี่ผู้ชาย นะน้องเจน แหมสวัสดีจ้ะ คุยกับพี่เถอะเอาชิบหายไปเลยไม่คุยอุ้ยหนีไปเลย ห <laughs> ยอกหยอกหยอกนะครับ อุ๊ย เลือดลดท่านผู้ชม เลือดลดครับเพื่อนอาจจะคิดว่าผมยิงกับใครอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรครับสร้างสถานการณ์เลยครับ พันแผลพันแผลเพื่อนอาจจะคิดว่าแบบโดนยิงมาหรือต่อสู้มาไงครับโอ้ย อุ้ยนี่ไงนี่ไงต่อสู้จริงเพื่อนต่อสู้เห็นไหมแป๊บเดียวละลายบอกแล้วพี่เนี่ยเฮ้ยมีครับยังมีอีกเยอะเลยท่านผู้ชมเฮ้ยอยู่นี่เองอะโถแล้วก็นึกว่าอยู่ไกลเก็บหมดตี้
ไปตรงนั้น
เจ็ดตัวแล้วครับท่านผู้ชม
แสง
Killing spree.
เจ็ดตัวจริงจัง แหมเมื่อกี้เสียเลือดโดนยิงนะ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่มาแนะนำนะครับว่ามันมีวิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็เก็บปืนวิ่งสิใช่ไหมบอกว่าเก็บปืนวิ่งจะวิ่งไวโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใจเย็นนิดนึง เอ็งนี่อยากจะโดนใกล้ๆใช่ไหม อยากโดน จะเพื่อนยิงเจนยิง แหม เขากำลังจะเอาปืนพกยิงเลยขอบคุณนะเจน
ของอยู่นี่
เฮ้ยเหลือเจ็ดคนครับท่านผู้ชม เท่ากับว่าเราสี่เหลืออีกสาม
ไปตรงนั้น
ชิบหายแล้วค่ะทางนู้นยิงกันแล้วค่ะ ท่านผู้ชมไม่ทันแน่นอนครับ ไม่ทันแล้วเรามาจีบเจนต่อ หยอกหยอกเนี่ย ให้ผู้ชมได้ขำไปแล้วครับให้ผู้ชมมีรอยยิ้มแหม ไปจีบเจิบใครเขาไม่ได้หรอกครับในเกมแหม แต่ไม่ไปไหนแล้วไปหาน้องเจนโอ้ยเอาอีกแล้วกู
ของอยู่นี่
ไม่เอาอ่ะ
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือหกคนท่านผู้ชม ทำไปเล่นไหมครับ เผลอแป๊บเดียวหมดไปแล้ว ผมว่าไม่ทันว่ะ หัดตั้งไอวอลหัดตั้งไอวอลหัดตั้งไอวอล นี่ตั้งไอวอลไปแล้วครับท่านผู้ชม เพื่อนยิงกันเราก็มาหัดตั้งไอวอลยังโหด ไม่ทันแน่นอนครับ เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนอยู่ตรงนู้นตรงนู้นพี่ขอ พี่ขอเถอะ พี่ขอนะ พี่เห็นไวๆอยู่ ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะโอ้ยเพื่อนยิงไม่ทันนะท่านผู้ชม เพื่อนเก็บหมดแล้ว แม่งมาป่วนเพื่อนเขาจริงๆเลย นี่ดีนะครับ ได้แชมป์ โอ้ยคุณผู้ชม ดูยอดยิงสิ ร่วมสี่สิบคนนะครับตีว่าสี่สิบและทีมเราอีกสี่ก็เป็นสี่สิบสี่โอ้โหนี่มันหมดลำเลยนี่หว่าเสร็จเรา อย่างโหดเลยครับโดยเฉพาะพี่ไม่เคยป่วนใครเลยขอบคุณครับและเจอกันจ้า